ครับผม
สิบสองปีไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ
เออเราอันเนี้ยส่งกำลังใจให้กันพี่ที
ก็ยังพูดไม่เก่งเหมือนเดิมนะฮะ
อ่ะ ดูสคริปต์ดูสคริปต์เราเตรียมมาให้เราเยอะ
โอเคโอเค ในช่วงแรกๆของเราครับ ขอส่งเสียงดังๆให้กับ Tero Music หน่อยแล้วกันครับ Tero Music เป็นค่ายที่ให้โอกาสเราทำเพลง
เป็นประตูบานแรกแล้วกันที่ทำให้เราได้เข้าสู่วงการเพลงนะครับผมเทโรมิวสิก
ก็ ต้องขอโทษจริงๆครับ ตอนนั้นก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่เพลงมันไม่ได้จริงๆ มันไม่ดังเลยอะ
มันยังไม่ดังสักทีตอนนั้น อันนี้ feel ปลอบใจอะ feel ปลอบใจ <laughs> เอาต่อพี่ทีต่อ
แต่ตอนนั้นมันก็มีอยู่เพลงหนึ่งครับที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเราจากเพลงเพลงนี้ครับ เป็นเพลงที่ยอดวิวเยอะประมาณหนึ่ง แล้วก็ทำให้พวกเราอะตัวเลขบัญชีเป็นสีเขียวขึ้นมานะฮะ
ตัวเลขบัญชีของค่ายอ่ะจากตอนแรกจะเจ๊งอยู่แล้วอะก็แบบรอดขึ้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ของค่ายของเราเนี่ยแหละ
อ่าอ่าโอเค
เออ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราถึงได้ทำเพลงต่อนะฮะ ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ยครับ มันชื่อค่อนข้างคล้ายกับเดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ครั้งที่เวลาที่วนเวียนมาจนถึงในเดือนก็พร้อมในวันที่เธอลาที่เธอจะมาเป็นความทรงจำที่ค้างเรื่องราวที่ในวันวานที่ดูเลือนลางที่ย้อนคืนด้วยความฝันช่วงเวลาคอยบรรเทาบาดแผลในใจเราที่ไม่มีเธออีกแล้วจริงๆมันก็นานนานที่เราพลาดจากไม่ได้พอให้ฉันลืมเธอสักครั้งวันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมหรือเธอจะมีใครมองจะมีใครแค่มีคนมาแทนที่ฉันแต่เธอจะคิดยังไงก็ความจริงมันเป็นเช่นไรเรายังรักเธออยู่ในฝันของฉันอยู่เลย
ตอนนี้ฉันติดอยู่ในอีกหนึ่งมิติที่สของเรามันยังไม่ได้ถูกขีดเลือกในหัวใจมันยังคงสูบฉีดยังไม่ยอมลืมตาไม่มีใครถูกฉันหยุดเวลาไว้ในฝัน และก็อยู่ข้างในนั้นไม่กล้าลืมตาเพราะว่ากลัวเธอจะหายเพราะทุกครั้งที่เธอมามันช่างดูมีความหมายเหมือนฉันเป็นบ้าอยู่บนโลกที่ไม่จริงโลกที่ฉันสร้างให้รักเรายังอินรู้ทั้งรู้ว่าทุกอย่างมันหลอกแต่ก็มีความสุขอยู่ในภาพที่จำลองเองรู้สึกและสัมผัสได้ทั้งหมดความจริงใจหรือว่าคำโกหกเพราะในความฝันนั้นฉันเป็นคนเขียนบทที่จะเขียนเรื่องราวให้ไม่มีวันจบ ช่วยกัน
ความที่มันเป็นแค่ไร
มันเป็นอะไรที่ต้องเสียเห็นภาพวันเก่าในอดีตที่ได้ถูกขีดฆ่าฝันฉันฉันฝันเห็นถึงเธอบ่อยมากจนการเริ่มต้นใหม่มันดูกลายเป็นเรื่องยากมันไม่ใช่ทุกคนที่จะลืมความรู้สึกเก่าๆที่ถูกยืมมาใช้ถูกคมบางทีก็ต้องลืมพูดตรงๆความจริงใจยังรับไม่ไหวฉันเองพยายามที่จะไปข้างหน้าแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำมันได้ง่ายอันที่จริงก็รู้กันใจว่ามันเป็นไปได้ยากแต่ได้สร้างบางสิ่งที่มันลบไม่ได้ฉันเหมือนนักท่องเวลาย้อนกลับไปในวันอดีตรู้ทั้งรู้เธอไม่กลับมาแต่ก็ยังคิดถึงเธออยู่ดีไม่รู้สักที
วันนี้ที่ไม่ได้ ครั้งที่เวลาได้วนเวียนมาจนถึงในเดือน เมษา